สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับจ่ามอสนะฮะแล้วตอนนี้อยู่ในเกม Garena Delta Force กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็วันนี้มีอัปเดตใหญ่ฮะ แต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยนั่นสักเท่าไหร่ แต่ที่น่าสนใจก็คือมันมีแมปใหม่เข้ามาฮะ แผนที่ใหม่ฮะ ชื่อว่า เอ่อ นี่ฮะ Slash นะฮะ เป็นการสุ่มนะ มีเข้ามาประมาณแมปสองแผนที่สองแผนที่มั้ง ด่านสองด่าน อ่า ประมาณนั้นน่ะ โอเค เราจะมาลองเล่นกัน อันอื่นผมยังไม่ขอพูดถึงนะฮะ โอเค หาห้องกันเลย มา ไม่เป็นการเสียเวลา
Knocked and locked.
ตัวละครก็ยืนยันไปฮะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเรื่อยๆ โอเคฮะ เข้ามาในด่านแล้ว แต่เขาเริ่มเล่นกันไปแล้วฮะ เขายึดกันไปฮะ เขายึด เขายึดเอกันได้ไปแล้ว ยังไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ย ด่านนี้ <laughs> เพราะมันเพิ่งอัปเดตวันนี้เลยฮะ สดๆร้อนๆ เอไปทางไหนเนี่ย ตรงนี้เปล่า โอเค น่าจะทางนี้แหละ เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน ข้างบนเหรอ อุ้ยอุ้ยเฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย โห อยู่ตรงบันได ก็ยังไม่รู้อะไรมากฮะ ด่านนี้ <laughs> มันก็ต้องมึนๆงงๆฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สูงสูง <laughs> มันบุกเข้ามาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ระเบิด โอ้ย ยิงธนูก่อน โดนไปหนึ่งฮะ เฮ้ย เฮ้ย เข้ามา เข้ามา ไม่ตายฮะ มีปล่อย ปล่อยแมลง เอาไป เอาเรื่อยๆฮะ เอามั่วไปเลยอะ <laughs> โอ้ย ระเบิด ระเบิด อุ้ย ควันอีกแล้ว หนีก่อน หนีก่อน เฮ้ยเฮ้ย ลงมาได้ไงวะเนี่ย
Enemy has eighty percent of their forces left and is still strong. But we must hold this sector.
โอเคมีอยู่
Objective Bravo one has been captured by the enemy.
เฮ้ย อ้าว อะไรวะเนี่ย
Smoke barrage ready.
โอ้วิ่งมาตรงหน้าเลย ไม่ทันตั้งตัว บุกเข้ามาแล้ว บุกมาที่ บี สอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวแตกไป เฮ้ยมาดิมาโดนไปอีกหนึ่งฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนไปอีกหนึ่ง ล่วงไปอีกหนึ่งฮะ โอ้ยไม่โดนไอ้โดนแต่ไม่ตาย โอ้ยโอ้ย ดึงออกดึงออก <laughs> เออ จะได้เห็นโอ้โหบานเลย หัวแตก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ช่วยหน่อยโอเคขอบใจมากเพื่อน ยิงไฟฟ้าอัดเข้าไป โดนไปหนึ่ง เอาไปอีกเผื่อไว้ เฮ้ยเออเอาไป เฮ้ยเฮ้ย มันหนีไปแล้วเออล่วงกลางอากาศเลย
Allied forces are clearing objective Bravo one.
ยิงไปเผื่อเจอ ไม่เจอเลย โอ้ยวิ่งเข้ามาละโดนไปยิงหนึ่งฮะ
Smoke screen incoming.
เฮ้ย
Allied forces are engaging at objective Bravo one.
เฮ้ยเรียบร้อยไปแล้ว โอ้เรียบร้อยเลย
Allied forces are engaging at objective Bravo one.
โอเค B บีสอง นะ เฮ้ย มาเกิดตรงหน้ามันพอดีเลย โอเค ล่วง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่นี่เหรอ ล่วงไปอีกหนึ่งฮะ
Enemy has taken objective Bravo two.
อย่างนี้มัน มีทั้งหน้าทั้ง
The enemy forces are down to half.
หลังเลยนี่หว่า
This sector will be ours.
มันมาจากข้างบนนี่เอง
Enemy in objective Bravo one has been neutralized.
นั่งทำอะไร เฮ้ยยิงให้หมด พังให้หมด เออ เดี๋ยวมันเกิด โอ้ย มันอยู่นู่น อยู่นู่น โอ้ย ไม่ได้ ช่วยหน่อย ขอบใจมาก ยึดได้ยัง ไม่ได้ฮะ ได้แค่ป้องกัน อ๋อ อ๋อ ผมเป็นฝ่ายป้องกัน ไม่ได้ฝ่ายยึด เออ เออ ก็ป้องกันนะ ไม่ให้มันยึด อุ้ย ตกใจ <laughs> เฮ้ย บนนู้น บนนู้น
The enemy has taken objective Bravo.
ยิงไปเผื่อ โอ้ บานเลย เอาธนูไฟฟ้าไป โดนไปหนึ่ง โดนไปอีกหนึ่งฮะ
Be advised,
โดนไป สองหัวแตก
enemy troops are attacking objective Bravo two.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาน้อยหนาไปกิน โดนฮะ โอ้ยโอ้ย โดนไปหนึ่ง แล้วก็โดนด้วย โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนสายเล่นก่อน ไม่ทันแล้วพวก <laughs> เค บี หนึ่งนะ โอเค สายจู่โจม เอ๊ะเราต้องขึ้นไปทางไหนวะ <laughs> ยังจำเส้นทางไม่ได้ด้วย ว่าต้องไปทางไหน
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
เฮ้ยผิดทางแล้วมั้งเนี่ย ทางนี้คนไม่ค่อยมากัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันหลบไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาตรงนี้เลยโอ้ย
Attacking objective Bravo two.
โอ้โถย เออช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเคขอบใจมาก โอ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันรู้ด้วย เห็นแล้วเห็นแล้วไม่ไม่ตายฮะ
Continue to attack and secure this sector. Attention, objective Bravo two is now under enemy control.
โอ้ย มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เอานี่ไป ยิงไปเอามั่วๆไปเลย เอาเด้งอีกโอ้ เฮ้ยมาแล้วแล้ว โดนไปหนึ่งฮะ เฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอ้ย
We have cleared objective Bravo two. Press on.
เพื่อนช่วย
Cleared objective Bravo one.
เห็นลุกแล้วเห็นเลย
Enemy is faltering. It's our chance to keep attacking.
โอ้ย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 
The enemy has captured objective Bravo one.
เพื่อน
Now! Allied forces
โอ้ยเงี้ยช่วยดีกว่าเนี่ย
Bravo two. Ready to fight back.
เฮ้ยมันวิ่งผ่านไปอะ โอ้ย เอามาช่วยอีกเออ จะเปลี่ยนที่ไม่ได้เปลี่ยนสักที เอา เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เอ่อ บี สอง เฮ้ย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 
Allied forces are taking objective Bravo one. Reinforce fire support.
ล่วงไปฮะหัวแตก เอ เอ โอเคยึด
We've repelled the enemy's offense and secured the sector.
โอเค ชนะ
Operation accomplished.
คลิปแรกฮะ ที่ชนะ <laughs> ที่ผ่านมาลงไปกี่คลิปนี่แพ้ตลอดฮะ ไม่นับไอ้โหมดใหม่นั่นนะ ไม่นับโหมดที่มันเป็นแคมเปญเนื้อเรื่องนะฮะ มีคลิปนี้แหละไอ้โหมด Warfare เนี่ย ที่เพิ่งชนะเนี่ย <laughs> โอเค ก็เล่นไปเรื่อยๆฮะด่านใหม่ ยังเรายังจำอะไรไม่ได้มาก ว่าเราควรไปทางไหนอะไรเงี้ย Season Pass Battle Pass อะไรก็ไอ้นั่นใหม่หมดเลยฮะ เนี่ย มีกิจกรรมด้วยนะฮะ เพียงแค่เข้ามาเล่นนะมั้ง เข้ามาเล่นให้ครบประมาณ ประมาณเจ็ดตา แล้วก็ต้องชนะ ชนะสามตา โอเค น่าจะรับทั้งหมดนี้ได้ ก็มีอันนี้อื่นๆอีกมากมาย กิจกรรมซีซั่น อันนี้อะไรไม่รู้ฮะ มันเข้ามาใหม่เหมือนกัน เล่นจบครบสามรอบ ในโหมดโจมตีป้องกันหรือยึดครอง ก็ที่ผมเล่นไปมั้ง เข้ามาเล่นเข้ามารับฮะ ทั้ง Operation ทั้ง Warfare นะฮะ แล้วก็ที่ผมรู้มาก็คือมี Operator ใหม่ อ่า นี่ไง อยู่สาย Engineer ฮะ โอ้เป็นตัวโล่ฮะ
Каждый выбирает для себя.
สายแท้งเปล่านะ ฮะ <laughs> น่าจะเหมือนแท้งฮะ โล่คอยป้องกัน ซึ่งยังไม่ได้มาใช้นะฮะ มันต้องปลดล็อกก่อน ปลดล็อกก็น่าจะจากนี่ฮะ Season Pass เออ แล้วก็มีอะไรอีกไหมเอ่อ อาวุธใหม่ อาวุธ skin ใหม่ก็ ก็มา แต่ก็นั่นแหละ ผมไม่มีปัญญาจัดหรอกของเสียตังค์ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ฮะ สำหรับแผนที่ใหม่ แผนที่ slash นะฮะ มีทั้งโหมด Warfare แล้วก็ Operation นะครับ ไปลองเล่นกันได้ อัปเดตแล้ววันนี้นะฮะ โอเค โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ